ทำสื่อจากเศษไม้วัสดุที่เหลือใช้
ประดิษฐ์สิ่งของจากเศษขยะต่างๆ
ก็คือเห็นคนส่วนใหญ่ไม่ชอบกินผักอะไรอย่างเนี้ยแล้วก็อยากรณรงค์ให้เกี่ยวกับกินผักมากขึ้นจะได้สุขภาพแข็งแรงครับ
กะลามะพร้าวเราจะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเราก็เลยเอากะลามะพร้าวมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของ
หนูคิดนะครับก็คือเริ่มด้วยจากการที่เราให้น้องๆนะครับในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่นะครับได้ เขียนเสนอโครงการเข้ามาเป็นโครงการหรือกิจกรรมสร้างสรรค์แล้วก็อยากจะลงมือทำและปฏิบัติในพื้นที่ของตัวเองที่มีผลที่มันไปตอบโจทย์กับชุมชนหรือตัวของน้องเองครับผม น้องๆนะครับก็จะคิดวางแผนแล้วก็ริเริ่มลงมือปฏิบัติโดยที่เป็นกิจกรรมหรือมีผลกระทบจากในพื้นที่หรือเป็นประเด็นในพื้นที่ที่น้องๆเขาสนใจอย่างเช่นประเด็นสุขภาวะเรื่องของพื้นที่สร้างสรรค์ชวนกันออกมาเล่นกิจกรรมทางกายชวนน้องลดพุงอะไรประมาณนี้ครับ
พวกหนูชอบทำกิจกรรม แล้วก็ตอนอยู่โรงเรียนก็เป็นเด็กกิจกรรมอยู่แล้ว แล้วก็ โรงเรียนพวกหนูเนี่ยก็มีชุมนุมเกี่ยวกับลันตาฟิล์มทำหนัง ก็เลยคิดว่าแบบถ้าได้มาร่วมกิจกรรมนี้ การทำหนังเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ต่อยอดได้อีกอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะเข้ามาร่วมดู
จากการที่โครงการของสนุกคิดเข้ามาเนี่ยทำให้เยาวชนในแถวแถวบ้านของผมเนี่ยมีความนึกคิดขึ้นมาหรือว่ามีการกระตุ้นขึ้นมาแล้วก็เอา วัฒนธรรมที่มีอยู่ก่อนๆเนี่ยนำกลับมาใช้บางคนเขายังไม่รู้เลยว่าลาอูนี่คืออะไรหลังจากโครงการสนุกคิดเข้ามาเนี่ยก็คือริเริ่มน้องๆและก็เผยแพร่ให้กับน้องๆรุ่นต่อๆไป ว่าลาอูเนี่ยคืออะไรที่มาของมันเป็นยังไง
ชุมชนของเรามันเป็นบ้านทำมะพร้าวมันก็ต้องมีมะพร้าวอยู่เลยไงแล้วก็แบบว่า กะลามะพร้าวเราจะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเราก็เลยเอากะลามะพร้าวมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเพื่อสุขภาพสิ่งของเพื่อความสนุกสนาน มันเป็นได้ทั้งสองอย่างเป็นทั้งวัฒนธรรมและก็ศิลปะเลยครับ
เราคิดว่าพลังเล็กๆของเด็กเนี่ยมันสามารถที่จะไปเปลี่ยนชุมชนได้ตรงเนี้ยสำคัญเนาะมันสามารถที่จะไปเปลี่ยนสังคมของโรงเรียนเปลี่ยนสังคมในชุมชนได้แล้วก็อาจจะเปลี่ยนสังคมของจังหวัดกระบี่ได้ด้วยครับ
พอเหมือนเราเริ่มมาทำหนังเรื่องเลยใช่ไหมคะ เราเริ่มเล็งเห็นปัญหานี้ใช่ไหมพอเราได้ทำแล้ว เราก็อยากแบบจะทำอีกอะอยากทำต่อไปอีก เพราะว่าพอทำไปแล้วแบบเขาให้ความสนใจอะค่ะ เราก็เลยอยากจะทำต่อไปอีก ก็เลยแบบเริ่มมองปัญหา ที่เกี่ยวกับสังคมอะพวกหนูอยากทำแล้วก็ถ่ายทอดให้เขา ผ่านทางสื่อคลิปวิดีโอ
ปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็มีโทรศัพท์มือถือมีสื่อเป็นของตัวเองและแค่ หยิบขึ้นมาแล้วก็พร้อมที่จะนำเสนอในสิ่งที่ตัวเองมีในหมู่บ้านทุกสิ่งทุกอย่างก็คือมีพร้อมที่มือเราหมดแล้วเพียงแค่เรากล้าที่จะ ดึงศักยภาพของตัวเองขึ้นมาแล้วก็สื่อสารให้กับคนทั้งจังหวัดและก็ทั้งประเทศได้รับรู้
การสื่อสารก็คือจะเป็นการที่โรงเรียนทำก็คืออัดคลิปแล้วก็ลงเพจสภานักเรียนครับ สิ่งที่ได้ก็คือได้ฝึกการทำคลิปวิดีโอได้ฝึกพูด ให้คล่องครับจากเดิมทำไม่เป็นเลยครับ
ปัจจุบันมันมีเทคโนโลยี มีดิจิตอลต่างๆแล้วก็ เราไม่ต้องไปเผยแพร่ไม่ต้องเหมือนเดินไปบอกประกาศอะไรพวกนี้พวกเราแค่ลง YouTube โซเชียล Facebook Line มันก็สามารถสื่อให้ทุกคนได้เห็นทั่วโลกให้รู้เลยว่าหมู่บ้านที่เขาอยู่มันดียังไงบ้าง
โครงการนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการติดทักษะหรือการติดเครื่องมือให้กับน้องๆแล้วก็น้องๆเขาสามารถที่จะไปส่งต่อหรือก็เอากลับไปใช้ในชีวิตประจำวันของน้องๆได้ครับแล้วก็มันเกิดเป็นเครื่องมือที่ติดตัวน้องเขาไปตลอดเลยครับแล้วก็มันได้กับตัวน้องได้กับชุมชนได้กับเยาวชนในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่อย่างเงี้ยครับแล้วก็มันส่งต่อความเป็นเด็กเยาวชนในจังหวัดกระบี่ต่อไปแล้วก็ส่งต่อให้กับเพื่อนน้องคนรอบๆตัวต่อไป
นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับก็ให้เด็กทั้งหลายเนี่ยมาช่วยกันคิดในสิ่งที่ดีๆให้กับสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเหล้านะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของยาเสพติดนะครับก็เด็กๆเยาวชนไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเนื่องจากเยาวชนเนี่ยก็จะเป็นพลังนะครับในการขับเคลื่อนประเทศในอนาคตสิ่งต่างๆเหล่านี้จะต้องได้รับการปลูกฝังนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนในความคิดที่ถูกต้องผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยควรจะถ่ายทอดสิ่งที่ดีๆให้กับลูกหลานและเยาวชนของเราเพื่อให้เขาคิดดีทำดีผมเชื่อว่าถ้าเราทำได้อย่างนี้เนี่ยโอกาส ที่จะให้ลูกหลานต่างๆเหล่านี้นำพาประเทศชาติเนี่ยก็จะสามารถนำพาประเทศชาติไปได้ในทิศทางที่เจริญรุ่งเรืองในอนาคตนะครับ